สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงก็ว่าได้ค่ะนั่นก็คือกันสมายชนกันต์ อาภรณ์สุทธินันท์นะคะเป็นนักแสดงสังกัดค่าย GMM แกรมมี่ค่ะที่ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เห็นแบบนี้ไม่ธรรมดานะคะผลงานโดดเด่นที่เป็นที่รู้จักเลยก็คือในบทของพี่เปรมเป็นพี่วักตัวโหดจากเรื่องโซตัสเดอะซีรีส์ค่ะเป็นพี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งตอนนั้นโอ้โหคุณผู้ชมคะหลายๆคนฮิตหนักมากจิ้นหนักมากนะคะมีการแสดงคู่กับธีรพัฒน์โลหานันท์ค่ะรับบทเป็นวาดในตอนนั้นนะคะผลงานเด่นในเรื่องที่2ก็คือเรื่อง My Dear Loser รักไม่เอาถ่านค่ะแสดงในตอน Monster Romance รับบทเป็นเต้แล้วก็มีการรับบทร้ายแบบเต็มตัวครั้งแรกด้วยนะคะจากนั้นก็มีการกลับมารับบทพี่เปรมอีกครั้งหนึ่งใน Sotus S The Series นะคะแต่ต้องบอกว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะวันที่ 28 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะมี account ใน Twitter ทวิตหนึ่งเขาออกมาทวิตข้อความบอกว่ากันสมายไม่ใช่ลูกป้าหรอคะแล้วก็แท็กไปที่ GMMTV นะคะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ต่างมีแฟนคลับคนอื่นๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะบางคนเนี่ยบอกว่า เอาจริงๆอ่ะเด็กตึกนี้เขามีคุณภาพมากๆนะแต่ค่ายเนี่ยไม่ค่อยงัดออกมาให้สุดแบบมาแบบพูๆโผล่พอจะได้ไปไกลปุ๊บอ้าวดันมาเงียบหายไปเฉยๆเลยกันสมายเล่นดีทุกเรื่องเลยแต่ว่าซีนน้อยจนน่าหงุดหงิดบางคนก็มองว่าเข้าใจนะว่ากระจายงานให้ทั่วถึงต้องการแบบกระจายงานแต่บางทีอ่ะงานถ้ามันล้นมือก็ควรจะหยุดรับเด็กก่อนไหมหยุดรับเด็กใหม่ก่อนไหมปั้นเด็กเก่าๆให้มันดีก่อนไหมทุกวันนี้เนี่ยมันปังได้ด้วยเด็กที่มันมีมากเกินพอแล้วหยุดรับเด็กใหม่แล้วก็ดูแลเด็กเก่าให้ดีก่อนหยุดก่อนค่ะหยุดหาเด็กใหม่มาเพิ่มเนาะทรีตศิลปินในค่ายเท่ากันก่อนกันสมายเป็นคนมีของค่ายจะดึงศักยภาพของเด็กในค่ายเนี่ยอย่างกันสมายอ่ะดึงออกมาได้ไม่ยากเลยจะดึงออกมาได้หรือยังและแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยสุดท้ายก็มีคนทนไม่ได้คุณคือตัวแทนหมู่บ้านเลยนะที่ออกมาโพสต์แบบเนี้ยเด็กใหม่มีทุกปีรับเข้ามาจนแบบว่าโอ้โหเด็กที่มีอยู่แล้วงงไปหมดเลยว่ารับมาอะไรกันเยอะแยะนะคะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะ FC ของกันสมายไม่ถูกใจสิ่งนี้ก็เลยออกมาเรียกร้องให้ทางบริษัทเนี่ยเอ้ยช่วยสนใจดูแลเด็กเก่าหน่อยแล้วก็หยุดรับเด็กใหม่ก่อนนะเพราะว่าเด็กเก่าที่มีอยู่เนี่ยเขายังไม่ได้ปล่อยของออกมาเลยแล้วก็เงียบหายไปเลยหลายๆคนก็รอติดตามผลงานอยู่นะอะไรก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชมคะ FC เขาก็ออกมาเรียกร้องแบบนี้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม